เปิดมาไงร้านค้าชั้นต่ำซะด้วย
อุ้ย
แสดงว่าไม่ได้สร้างชั้นสองเวเกอร์นะ
<laughs> โอเค
ล็อกเครื่องค่ะ
โอเครู้เรื่อง จะเสียงเหมือนใกล้ผมนะ
คือ
แต่แต่แต่
มาแล้วด้วย
อ๋อ
แต่ไม่เจอผมอะ
มาแล้ว
อ๋อออโต้แฮม
แต่แค่นี้ดีกว่า
นี้เหรอเขามาเขาเขาเขาเดินเขาเดินมาแถวแถวมันใหญ่ค่ะ
ได้
ไปเถอะไปไหนก็ไป
ได้เลย
ไม่ว่างผมธุระ
มันใหญ่มันล็อกอ๋อเครื่องล็อก
น่าจะได้หนึ่งเครื่อง
ล่างมันจะล็อกโซนบ้านฟ้า
ค่ะ
เฮ้ยคุณมอสจับอีกามากินดิเยี่ยมมันมาแล้ว
<laughs>
อุ้ย เขากลับมาหรือเปล่าหรือเปล่าบ้านเล็กระวังนะคะ
ได้เลย
หนู
เขาก็ถามแล้ว
หนูเนี่ยเรากลัวหนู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 เขาเขาอยู่เขาอยู่ตรงรถรถเหลืองรถเหลือง
อ๋ออะไร
แป๊บหนึ่ง
ผมรถเมล์
เขาวนเขาวนอย่าวนได้ไหมหนูอยากปั่นไฟ อ่ะ
เอาเรื่อง
วนไปก่อนวนก็เสียเวลาดิ
โอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอกันเจอกันเจอกัน
ตัวตัวอะไรนะ
เบ
เวสเกอร์
เวเกอร์
เกอร์
อ๋อเวเกอร์
เวเกอร์
ค่ะ
เวเกอร์โอเคโอเค
พี่หม่ำพี่หม่ำ
กันไปแล้วไปแล้ว
พี่หม่ำมกตก
บ้านเล็กมีเครื่องนะไม้ก็ยังอยู่นะ
เป็นเมนบ้านใหญ่
ปั่นให้ครับหน่องปั่นให้
ให้คุณอารุไป support น้องแล้วแหละ
ล้มล้มค่ะล้มล้มค่ะล้มล้มล้มค่ะ
ได้ ฮาฮารุไปทันไหม
แล้วเขาหันหลังค่ะเขา
โอ้โหอ้อมเลย
ค่ะ
ไม่เป็นไรอาจจะได้สองเครื่องอยู่
ระวังเสาขาวนะคะไม่มั่นใจ
โอเค
เขาเขาไปไปเขาไปมัน ไม่ไม่ใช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 ่
ว่ามีเพราะว่ามีมีแค่หน้าต่างแน่เลย
ดึงเลยไง น่าจะกลับไปไล่ต่อเลยอ่ะ
ไปคุณหนู
ใช่ไหม
ไล่ผม
โอเค
อย่าเล่นหนูหนูไม่มีแทงหลัง
เหงาอ่ะ
เอาเรื่อง เหงาไหมมอส
เหงา
อืม เนี่ยเดี๋ยวผมปั่นเครื่องนี้แต่ผมจะไม่ปั่นแล้ว <laughs> ไปเล่นกับฆาตกรดีกว่า
<laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ได้ออก
กลัว
<laughs> เอาเรื่อง
เป็นเกอร์
แล้ว
อ่านให้เขาหน่อยเพราะว่าคนจูจะได้มีกำลังใจ
เอ๊
ทิ้งทิ้งทิ้ง
มาบ้านเล็กมาบ้านเล็ก
โอ้ โอ้โอ้ไม่ไม่มันเขาเขาเขาอยู่หนูกับหนูขอบขอบแม่ฟ้าขอบแม่ฟ้าอ้าวอ้าวอ้าว
กิ๊กอยู่ไหนกิ๊ก โอ้ไม่ทันอ่ะ
เขาเขาไม่หลอกไฟเหรอหนูขอโทษ
อืม
เดินตรงๆเลยคนเนี้ย
สองไฟสองกระบอก
<laughs>
ไล่
ขอโทษค่ะ
เอ้ยไม่ไล่อ่ะ เจอมอสป่ะ
เขาเขาเอาหนู
หนีที่ลุกรู้ดียังเลย
อ๋อ เฮ้ยอันนี้ด้วย ตอนพุ่ง
พุ่งมาเหอะพุ่งมาแน่จริงก็พุ่งมา
ไล่มอสแล้วเดี๋ยวผมอ๋อโอเคไม่เจอ
ซ้อนเลย
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
โอเค
ไปเลยนะไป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 
วางให้วางให้วาง
ระวังพุ่ง
ให้
มาไล่กิ๊กต่อ
มันมัน
โอ้
ระวัง
ซ้ำ
โห
อืมมันซ้
มือปั่นไฟของเรา
บอกแล้วหนูบอกแล้วหนูแจกแต้มฆาตกรถ้าถ้าหนูตายหนูมีกล่องกล่องกล่องเครื่องมือนะคะถ้าหนูตายเครื่องมือนะคะ
รู้เรื่อง
ไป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 
รู้เรื่อง มีคนรอ support ผมด้วย
โอ้โห โอ้
โคไป ไปโคไปโคไปโคไป
ครบอยู่ครับครบอยู่ครับ
เอ้ยใครมาพามาเนี่ย
<laughs>
<laughs>
ทำไมเป็นหนูอ่ะทำไมเป็นหนู
เอาคนรู้เหรอ
สวยพับเลยพับเลย
เอ้าหารู้เหรอ
ไม่เอาไม่เอาไม่ตีหนูไม่ตีไม่ตี
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน อ๋อ
ค่ะวนวนหนูหนูหนูวน
เอาเรื่องวนก่อน
ย่อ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 
วนเลยไง มันพุ่ง
ย่อย่อนี่ไง
มันพุ่งแล้ว
ขอคนปั่นไฟหน่อยครับขอคนปั่นไฟหน่อยครับ
วิ่งวิ่งกันเละเทะไปหมดตอนเนี้ย
<laughs> เรา support
หนูหนูตายยากไม่ได้หนูลืมหนูลืมขอโทษค่ะ
แล้วผมดึงให้นะ
โคไปโคไปโคไป
จะดูก่อนนะมันกลับมาเบ้านะ
เออหนูหนูจะหันมุมเขาเขาหนูว่าเขาหันหลังแน่เลยอ่ะเขาเช็คว่า เขาเอาชัวร์เขาเอาชัวร์
อย่าบอกนะว่าเห็นผมด้วยอ่ะ
เอาดิเอาดิใส่คนไปฉายเยอะเอาดิเอาดิเอาดิ
สามมุมอ่ะตอนเนี้ย
ก่อน
อ่าโดนผม
โดน
เอา
เรียบร้อยสามมุมอ่ะ
ไปเลยครับไปเลยครับไปเลยครับ
บอดอีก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 
บอดอีกโอ้โห
บอดบอดอีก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 
บอดอีกบอดอีก
เอาเรื่อง
ไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ย วิ่งต่อ
คลิกชิกไป
มาไล่ต่อมาไล่ต่อ
มันคลิกคลิกออกไปเลยคลิกออกไปห่าง
เฮ้ยพุ่งอุ้ยโอ้โหพุ่งแม่น อยู่ดีก็พุ่งแม่นนะเนี่ย
ไม่โดน damage ไม่โดน damage ไม่โดน damage
เฮ้ยกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว
กลับมากลับมาอุ้มกลับมาอุ้มกลับมาอุ้มน้องกิ๊บไปฮิวเลย
หนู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 เจอใครเซเบิลวอร์ดเมื่อกี้
ๆโอ้โห
ไปแล้วไปฉีดสเปรย์ละ
โอ้พี่โอ
ปัง
หนูหนูปั่นไฟอะหนูปั่น
เยี่ยว
เดี๋ยวฉีดสเปรย์ก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยช่วยปั่น
หนูหนูหนู หนูแปะหนูแปะเฟืองแดงไว้ที่เครื่องตรงเนินนะคะ
พลังไฟฉาย
มีป๊อปนะมีป๊อปป๊อปล็อกเครื่อง
ครับ
มันพุ่งไปหาน้องกิ๊ก
เจอเจอกันหนูเนียนมากเพราะว่าหนูกัดฟันแบบสามร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาเรื่อง เฮ้ยเอามาเจอผมว่า
เอ๊ะ
หนูหนูไม่
โอเคน้องกิ๊กมาที่เสาได้
ไม่เออกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับกลับกลับ
ฮิวได้นะ โอเคโอเค
อ้าวอ้าว
กลับกลับ
อ้าวอ้าวอ้าว
ระวังนะ
หนูหนูหนูม้วนหนูม้วน โอ้โหไม่ไม่ไม่ม้วนแล้ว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 ไม่ม้วน
รับรับ
ถอย
สวย
แล้ว
ถอยถอย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ยแล้ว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 
เดี๋ยวแล้ว
เวรแล้ว ปั่นให้โย
ขอบคุณค่ะ
โคไปโคไปโคไป
เวรแล้วไง
เพราะหนูหนูยกกล่องให้เลย
ผมมีแทงหลังอยู่ผมมีแทงหลังอยู่
แต่หนูนะหนูแต่หนู
ครับ
คุยเอาหันหลังนู้น
อันนี้แหละ หนูนรกคอลลิ่งแล้ว หนูมีกล่อง
อุ้ยมีเสาขาวด้วย
ผมผมมีแทงหลังคุณมอส
เขาเขาพุ่งเขาพุ่งไปค่ะ
เฮ้ย
อุ้มสิถ้ามันจำเป็น
เฮ้ยสวย
สวย
ทางหลัง ผมปั่นให้อยู่
ผมรีบปั่นให้เลย
ใช่ตรงนี้เหรอมันพุ่งระวัง พุ่งมาเครื่องแล้ว
ระวังนะ
พุ่งมาเครื่อง
โอ้ยขอบขอบ
ไหนแล้ววะเฮ้ยเจอผมเจอผมไล่ผมไล่ผม
อ๋อ
ปั่นตรงน้องปั่นอ่ะ
โดนว่ะ
พี่โอไม่เอา
ของรู้ว่ามันมีอาถรรพ์อยู่ด้วย
โดนแล้ว
อะไรค่ะ
ต่อไฟซะด้วยไงเอาเรื่อง ผมยังไม่มีตายยากไง
ที่
เฮ้ยหลมว่ะ ไม่ทันไม่ทัน
เอ้ย
อุ้ยโอ้โห
อุ้ยไม่ยัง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 ไม่ล้มค่ะยังไม่
เอาวิ่งทางนั้นไม่ได้ด้วย
ต่อไปต่อไปต่อ
ล้มแล้ว
เพราะว่า
อ่ะ
มันไม่
อยู่ไกลมาก
ไป
อุตส่าห์หลบได้หนึ่งครั้ง
แค่เครื่องหนึ่งค่ะโอ้ย
สวยครับ
มาใหม่เลยไอ้ตัวเนี้ย
พี่โอตอนไฮกราว
อืม
รถไฟนะ
ไปทางสองคนนะ ไม่ไม่ไม่มันเลี้ยวไปที่อื่นอ่ะ
งั้นแป๊บนึงนะขอฮิวแป๊บ
ได้เลย
เนี่ยอยู่ที่สูงให้ด้วยนะ
<laughs> ใช่อยู่ที่สูง
ลมเย็นด้วยตรงนั้น
<laughs> มีนกด้วยไงตรงเสาผมอะมีนกด้วย
เออ เราต้องไปหากระทะมาแล้วนะ
<laughs> ทอดกินเลยไง
ทอดซะเลย เนี่ย
เสียงเหมือนใกล้อยู่ใกล้ผมนะแต่ไม่มองไม่เห็นตัว อ๋อเจอแล้วอยู่ข้างหลังข้างหลัง
หลอดหลอด
หลอดขึ้นหน่อยเดียว อยู่ข้างหลังผมตอนเนี้ย วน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 
นี่โดดโดดให้รู้
เฝ้าว่ะเฝ้าว่ะ
โดดให้รู้ว่าอยู่นี่
ไปไป วนวนวนไปทางบ้าน
โบกมือนี่
ใหม่อ่ะ
เฮ้ย
นี่โบกมือนี่
เจอ
เข้า
เขาไม่เอามอสเขาเฝ้าอ่ะ
สวย มันพุ่งระวัง เฮ้ย
แต่ละกัน
เอาเรื่อง
ไม่เป็นไรครับปั่นเลยปั่นเลยปั่นเลยผมเอาให้
เมื่อกี้จัดเครื่องแดงให้ใช่ไหม หายแล้ว
ผมมาช่วยแล้ว
เออ
เอ้ยเชี่ยเอ้ยพับไม่ทัน พุ่งพุ่งพุ่ง
เขาเขาระแวงเขาระแวง
พุ่งอะไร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 ไร้สาระหนู
เฮ้ยเอามาโดนผมว่า
ไม่ไงล่ะพุ่งไปเอาคนนั้นไง
หายแล้ว
ผมมีลูกเองอยู่ ผมมีทางหลังด้วย
เขาเขาระแวงเขาระแวง
หวาดระแวงไงหวาดระแวง
หลอกอุ้มมันหลอกอุ้ม
นี่ขี้สงสัยจังไอ้สัตว์
หลอกอุ้ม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 
ระวังนะมอส
ว่าเขาเห็นหรือ
แม่งรู้
มอสลากไปไกลๆเลยมอส
ครับโดดโดดโดดมันทำพี่อะไรหรอ ใช่เวลาไหมอืม
ลากไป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 ผมมีลูกเองผมมีลูกเองเดี๋ยวผมช่วยเอง พาไปที่อื่น ไปแล้ว
เออ
ทะลุเวล
พี่เผลอ เออ พี่มอสก็มีลุกเองลอง
สวย เฮ้ยเอาโอ้โหรีบ
มีคนจ่ายไปยังทุกคน
ก็ไปหามอส
เห็นว่าแวบนะเมื่อกี้
<laughs> เดี๋ยวนะ
เห็นว่าแวบนะ
เดี๋ยวนะเนี่ย
ที่คนจ่ายไปยังไปก่อน
เอาเรื่อง สวยลากไปครับ
ไปละ
โดยไปเนี้ยปั่นไฟละ มันพุ่งแม่นนะไอ้ตัวนี้นะ
อืมอืมอืม
ยังไม่โดนพุ่งเลย
กลับไปกลับไปกลับไป
ระวัง
กลับไปหาคุณโอ
ให้ผมลุกเองไปแล้วนี่หว่า อุ้มแล้ว <laughs> เสาเดิมอ่ะ
โอ้ย
ผมไปแลกดีกว่าวารุ น่าจะคุ้มค่ากว่าผมยังไม่โดนเท
กระทืบเครื่องข้างหน้าผม แล้วก็วนอยู่ข้างหลัง
โอ้
วิ่งเขามาเขามา
ระวัง
มาดิโบกมือขนาดนี้แล้ว ต้องมาแล้วนะมึงต้องเอากูแล้วนะ เออ
<laughs>
เอากูรู้อยู่ดีดีกว่าคิดแล้ว กูรู้อยู่ดี โอ้มันเห็นแล้วอ่ะ ได้ลุกไปแล้วอ่ะ
จบละ
จบแล้วนาที
ได้ส่องไฟทีนึงผมก็สนุกละ
สาวฝรั่งไม่ใช่
เขาวันนี้หนู เขารู้ เขารู้ว่าใครเล่นไม่เป็นอ่ะเขาซ้ำไ
<laughs>
ธรรมดาเป็นธรรมดาปกติก็
ป
อืม
เป็นอย่างนี้อยู่แล้วอืม
ไม่ทันได้ปั่นไฟเลยค่ะ
อุ๊ย ตายแล้ว ตายหมดไงเลือดทรงละ ตาบอดด้วย
อุ้ย
ส่องไฟซะด้วย ฮารุยังได้อีกป่ะฮารุยังได้อีกนานไหม
เออ
นานอยู่
โอเครู้เรื่องเดี๋ยวเข้าไปดู ถ่ายทอดสดด้วยไง
อืม
เดี๋ยวไปถ่ายทอดสด
ว่า
ตรงฮารุไงเอาล้มแล้ว
นานอยู่นี่ไงนานอยู่
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe
บัตรลัดน่าจะประมาณสี่ร้อยสามสิบแปด
แล้วเจอกันครับบ๊ายบาย